เอาของผมไปบริหารของท่านเรามาลองผัดกันคนละทีสองที
เนี่ย เออ เออ เออเออ
ไม่ว่าประเทศท่านรวยมาจากไหนเจอนักการเมืองไทยเดี๋ยวมึงได้เป็นหนี้
เออ เออ อันนี้ อันนี้แรปหรือเปล่าแรปหรืออะไรเฮ้ยเดี๋ยว เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องเล่นกล้องอ่า
เยอะเยอะ
รับรองว่าตายยกลังประเทศคุณจะพังไม่เกินสามปี
เออ
ไม่นาน
เออ
คิวขอสักทีเถอะวะ
ประเทศคุณก็จะเหมือนประเทศผม
เออ
ขอสักทีเถอะวะ
เรื่องนี้อุดมขอการันตี
เออเออ
เห็นละ
เออ เออเออเออ เออ
โย่
เออ
พี่ต่อไป พี่ต่อไป
เออ
พี่
อันนี้มันช่วยคอย
พี่ต่อไป
มันมียาอมชุ่มคอ